น้อมอภิวาทบรมราชชนนี พระบารมีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์สยาม องค์มิ่งขวัญเคียงบพิตรสถิตนาม มะเรืองงามคู่จักรีภูมิไทย ทรงปกเกล้าเหล่าประชาทั่วประเทศ ทรงคุ้มเกตผ่องประพัฒนิรัติใส ศิลปาชีพพิพัฒน์ผลชนสุขใจ สมสมัยศาสตร์เสริมศิลป์ปิ่นปัตภี ทะพลิกฟื้นผืนแผ่นดินศิลป์ล้ำค่า ทรงเมตตาไทยทั่วล่าเกษมศรี สลิดสร้างศิลป์สง่าคู่ธานี สดุดีพระทรงกิจสถิตสวง ขอพระองค์ทรงสง่าอาจำรูน บริบูรณ์บารมีถึงแดนสวง ทรงเกษมสุขสำราญการทั้งปวง ไทยถวายใจทุกดวงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประภาสพลิพล ประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ